คือเฮ็ดเป็นคันนาหม่องนี้ใหญ่ๆ ไว้
แม่น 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 แม่น
บ้านที่นาเฮาก็บ่เสีย
บ่เสีย บ่เสีย
โอ้ ยังเฮ็ดนาได้เสย แล้วก็ยังมีต้นไม้ได้กินอีก
แม่น กะว่าจั่งซั้น
โอ้ ครับพี่น้อง คือความสุขละมาก่อน
ความสุขละมาก่อน คือตอนนี้อยู่แบบกะว่ามีความสุขอะล่ะ
โอ้ ครับผม เบิ่งต้นทางนี้แค่ 1 ปีเด้อครับเด้อนี่
เบิ่งแมงไม้ แมงมาลีกัดมัน เขาย่างนำบ่ได้ โอ้ เช้า
ตรงนี้ก็คือปัญหาเฮาก็มีอยู่ตัวนี้พ่อ
มี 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 นี่แมงไม้
โอ้ แมงไม้จ๋อ
แมงมาลีที่ไอ้หนวดยาวๆ ไอ้ตัวเหลืองๆ นะ
ครับ ครับ
ตัวนี้มาแห่น
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผม พ่อเพิ่นก็จะเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับผม พิกัดแปลงนี่ก็อยู่บ้านโนนสวนนะครับเด้อ ตำบลเมืองน้อย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะครับเนาะ พ่อครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ ครับผม เอ้า บ่าวนอง
ครับผม พ่อชื่อพ่อหยังนอ
พ่อทุย พ่อทุย
พ่อทุยเนาะ
ครับผม
นี่ครับ เฮามาเบิ่งกันสามเทื่อแล้ว มาครับพี่น้อง มาเบิ่งรอบนี้ อุ้ย คืองามคักงามแน่แต่พ่อบาน
<laughs> งามอยู่บ่
ครับผม เบิ่ง
เออ โอ้ย ก็เฮ็ดไปซั่นละ
โอ้
จั่งใดมันบ่ได้
พ่อครับ บานนี้ตรงนี้ของเฮานี่คือเฮาเปลี่ยนจากที่นานำแน่ แล้วก็มาเฮ็ดเป็น ว่าง่ายๆ คือคูบ่พ่อ
เอายกคู คันนา เอาดินบ่อตรงพุ้นให้มีปลาแน่
ครับ
ตัวนี้ให้มีข้าว ครับ ตัวนั้นก็เป็นหม่องอยู่หม่องเซาไป ข้างตัวนี้ก็มาปลูกต้นไม้ไป พอบังหูบังตา เพราะมัน ครับ นั่นแน่นะ
ทำเป็นแดนไว้เลย
เออ ครับผม
กำแพงเนาะ
ครับผม
แต่ว่ากำแพงของเฮานี่คือเป็นกำแพงของกิน
กำแพงของกิน <laughs> กำแพงของกิน
อุ้ย เข้าท่าแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ครับ กลับมาเบิ่งพ่อทุยเพิ่นรอบนี้ คือตรงนี้เฮาก็ปลูกทุเรียนสับไว้นำ
ปลูกทุเรียนสับไว้นะ โอ้ ปลูกทุเรียน หมาก ครับ ทุเรียนล่ะอยู่นี่ 11 ต้นบ่
บ่พ่อ โอ้
ไปนี่
เบิ่งครับ
ก็เอากล้วยมาใส่แล้วแน่ กะว่าสิมาเป็นพี่เลี้ยงเพิ่น
โอ้
จั่งซั้นนะ
ครับ คือเว้าง่ายๆ ต้นกล้วยสิเป็นพี่เลี้ยง
เป็นพี่เลี้ยงไง พอได้เป็นได้ฮ่มส้นแน่ เพราะว่าเพิ่นก็สิได้ภาคอากาศบ้านเฮาสิบ่นั่นปานใดเนาะ ย้านมันแดดแฮง ย้านเพิ่นแพ้นะ
โอ้ แสงแฮงก็บ่ค่อยดีปานใด
คาดว่า แต่ก็ศึกษาเพิ่นมาละ ครับ ก็ศึกษาเพิ่นละ เพราะว่าเจ้าของแปลงใหญ่ตัวปลูกอยู่พุ้นก็บ่ทันได้ผลนะ
โอ้
บ่ทันได้ผลก็เลยให้คำตอบคักบ่ได้
ครับ เพราะว่าเฮาก็ปลูกอีกแปลงหนึ่งที่บ่าวนองพาไปเบิ่งตะกี้เนาะ
อ๋อ นั่นแหละ เออ นั่น ครับ แปลงใหญ่ ตอนนั้นปลูกก่อน
โอ้ ตรงนี้บาดนี้เฮามาเฮ็ดหม่องนี้ได้ประมาณจักเดือนพอเฮามาอยู่หม่องนี้บาด
โอ้ย เว้ามาอยู่นี่บ่แม่นนี่บ่ เข้าปี 3 แล้วบ่เหรอ
โอ้
เข้าปี 3 แล้วเด้ แต่ว่าตัวไอ้หมากไม้นี่ หมากทุเรียนนี่เฮาก็ปลูกบ่ทันได้แบบดอก คือหานั่นก็สิ ชนปีเนาะ
โอ้ ประมาณ คาดว่า 1 ปีเนาะหม่องนี้เนาะแต่ว่าเฮามาอยู่หม่องนี้คือ
ครับผม
3 ปีแล้ว
ครับ
ที่มาเฮ็ด
แต่ก่อนก็อยู่ในบ้านพุ้น แต่ว่าไฮ่นาตัวนี้ก็ไฮ่นาแต่เฮ็ดตั้งแต่พ่อแต่แม่พุ้นละ ตั้งแต่เพิ่นซื้อราคา 700 เนี่ยนะ 22 ไร่เนี่ยนี่
พ่อ
ครับผม
ครับผม โอ้ ตะกี้เฮามาเบิ่งตอนนั้นก็คือเป็นนาซื่อๆ เนาะพ่อเนาะ ตะกี้เนาะ
ครับ เป็นนาซื่อ เป็นนา
ฝั่งทางนี้เนาะ
ครับ
เฮามาเบิ่งครับพี่น้อง พ่อเพิ่นก็เลยบอกกับบ่าวนองว่า เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อนึง สิเฮ็ด มีหนอง มีนา แล้วก็มีโคก
ครับ
โอ้ย ยกมาไว้นี่เบิดเลยบาดนี่
ตัวนี้อยากเป็นเป็ดเป็นไก่ซะ
ครับ นี่ครับพี่น้องว่า
<laughs>
ตรงนั้นคือตอนนั้นพ่อเพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่เนาะ
ครับผม
กำลังสิแล้วแล้วครับพี่น้องนั่น ตรงนี้ก็คืออ้อมหยังเรียบร้อยแล้วนะพ่อเนาะ เตรียมตั้งแต่
อ้อมหัวนี่ไปเดี๋ยวละ
เอาเป็ดมาลงบาด เป็ด
คิดว่า คิดว่า <laughs> สากะจกไว้อยู่ แต่ว่ามันจะได้ส่ำใดเด้ แต่ว่าเขาไปเบิ่ง เอาอาจารย์นั่นในคลิปนั่นล่ะเบิ่ง จักสิเป็นจังใด แต่ว่าฮอดตอนนั้นบ่ทันได้ฮู้อยู่แต่พอได้อยู่ดอก
โอ้ พ่อครับ บาดนี้เฮา ตั้งนี้หม่องนี้คือเป็นพื้นที่นาเลยบ่ แต่ก่อนนี่หม่องนี้
พื้นที่นาเลย ตัวนี้ไอ้ม้วนถมดินหมู่นั้นกับพื้นเดียวกัน
โอ้
ลักษณะตัวนี้สิสูงกว่าหมู่ดอก มันสิ ครับ มันสิต่ำลงไปพุ้น แต่ดินที่มาคูคลองม้วนหมู่นั้นนั่น ครับ เป็นดินซื้อมา
บาดดินตัวนี้เด้พ่อบาดนี่
ดินตัวนี้เอาจากสาตัวนั้น
อ๋อ คือ
เอาจากโบกตัวนั้น กะว่าสิให้เป็ดลงตัวนั้น
ได้หนองสาเลย
ครับผม ได้หนองสา
แล้วก็ได้ดินมาใส่ฝั่งพี้อีก
ได้เอาดินมาปลูกต้นไม้
โอ้ เอาพ่อครับ บาดนี้เฮาได้มาเฮ็ดตรงนี้ก็คือ มีหนอง มีนา มีโคกนี่ เฮาได้วางแผนไว้ก่อนบ่ ส่ำว่าโคกหนองนาย่อมเยาของเฮานี่
ก็เบิ่งในหมู่พอประมาณนั่นล่ะ ก็บ่ได้คิดว่าสิดีปานใดเด้
บ่พ่อ
ก็คิดเอาตามแบบ คือแบบจังใด มันชนกันกับความกับเอื้อยคิด
โอ้
แท้แล้วเอื้อยอยู่เมืองนอก อยู่ประเทศสวิต
โอ้ เอื้อยอยู่พุ้น
ครับ เป็นตัวหนุน
ครับ เพิ่น
ก็ละก็เข้าทางกับผม คนมักปลูก
ครับ โอ้ ตรงนี้คือเพิ่นมีทุนมาให้เฮา
ครับผม ครับผม
พ่อก็เลยกลายเป็นผู้เฮ็ด
ครับ
โอ้ ครับ พี่น้องครับ
ผมเป็นคนมักปลูก
โอ้
บักลิ้นจี่ บักเงาะ บักทุเรียน ตัวใดบ่ได้ผล ผมฟันถิ่มหลายต้นเด้ในสวนพุ้น
โอ้ ครับ ก็คือตัวใดบ่ได้ผลเฮาก็
บ่มักกันนะ แต่ว่าผมมาเน้นทุเรียนผมว่าโลมันแพง
โอ้ ครับ อู้
แล้วก็คนมากิน
บักทุเรียนพันธุ์หยังพ่อนี่
<laughs> ไอ้นี่ตัวนี้หมอนทอง หมอนทอง
โอ้ หมอนทอง เฮาปลูกได้จักเดือนละพ่อครับนี่
ตัวนี้สิชนปี
โอ้ คือส่ำกันกับเฮาเฮ็ดพื้นที่หม่องนี้เลย
ครับผม ครับผม
1 ปีเนาะ
ครับ ดินบ่ทันเข้ากันดีซ้ำ บ่ทันนั่นดีซ้ำ ไอ้ใบนั่น ตัวนี้ก็เลยไอ้ได้ปลูกเม็ดไว้ก็เลยสิ เห็นในคลิปเพิ่นว่าเสริมราก โอ้ ก็เข้าไปเบิ่งวิธีเพิ่น จักสิได้ผลได้ส่ำใดบ่จัก
โอ้ เด้ ตรงนี้พ่อซื้อต้นนี้มา
ครับผม
แต่ว่า
ซื้อต้นนี้มาเป็นต้นพันธุ์ดีมัน
ครับ
แต่ว่าต้นนี้ซื้อเม็ดมาเพาะชำแล้วก็มาเสียบ
อ๋อ
ไว้เพื่อว่าเสริมรากเพื่อว่า
ครับ
เพราะเจ้าของสิยกเป็นโนนอยู่แล้ว อ๋อ ก็ย้านเพิ่นโค่นเพิ่นหงวยนะ ยามลมมา
ครับ ก็เลย
ให้ได้สามฮากสี่ฮากซอยกันแน่
เพิ่นเสริมไว้
ครับ
เสริมกันไว้นำเลย
ครับ เพราะว่าฮากเพิ่นนี่บ่ไกลเด้ บ่
โอ้
แค่แต่เทิงๆ ตัวเนี้ยเพิ่นนี่ ครับ จังสิได้ฮาก ฮากยังเป็น
โอ้ ฮาก
ตัวแน่นหนาแน่
ตัวแน่นหนา
ครับ
บาดนี้เฮาสิได้เอาเข้าหากันบ่พ่อนี่
ผมบ่ทันกล้าปานใด ผมก็เลยลองแค่ต้นเดียวก่อนนี่ นี่ เอา โอ้ ทรงสิได้ผลเว้ย เริ่มติดละ
คือต้น
เนี่ยๆ อ่ะ มีแคว ครับผม มีแควเนื้อเริ่มหุ้มแล้ว
โอ้
เขาบอกว่าต้อง 2 อาทิตย์ขึ้นไป
คือตรงนี้คือเฮาการทดลองอยู่
ครับผม ทดลองอยู่เลยบ่กล้าเอาเข้าคัก
อ๋อ
เอาเข้ากับแผลเพิ่นก็สิ เพิ่นสิป่วยนะ อย่าเพิ่นป่วยนะ
พ่อครับ บาดนี้เฮาสิเอาเข้าหากันนี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาด เริ่มแรกของเฮาเฮ็ด พ่อเฮ็ดนี่ วิธีของพ่อ
ของผมตอนนี้นี่ผมบ่ตัดยอด ผมแต่ง ผมตัดแต่ใบแต่ม้วนหมู่นี้ออกนะ เพราะว่าเพื่อ
แต่งไว้ซะก่อน
เออ เพื่อให้เพิ่นคายอาหาร
ครับ
ตามข้อยเบิ่งในคลิปเพิ่นดอก กับบากเนื้อ บากเนื้อนี่เนื้อต้นไม้นี่
อ๋อ ฝั่งนั้น
ครับผม แล้วก็ต้นนี้
โอ้ ก็
แล้วเอาเขาไปทาบกัน
ทาบกันจังซี่
ครับผม
เฮาก็เอาตัวนี้มัด
เพื่อเนื้อเพิ่นสิ แม่น แม่น
โอ้
เบิ่งตัวนี้ให้มันติดก่อน แล้วก็สิปล่อยใส่ปุ๋ยจักงวดหนึ่ง
อ๋อ
คันมันติดเด้ คันเพิ่นติด
ครับ
ติดก็ปล่อยใส่ปุ๋ยจักงวดหนึ่ง
ก็จั่ง
แล้วก็หด เออ พอตอนจากอะ จั่งเอาตัวนี้เข้าใส่
อ๋อ โอ้ โอ้ เริ่มแรกนี่คือเฮาเอานี่มาปลูกเลย
ครับผม
แล้วบาดนี้ก็ปล่อยไว้ใกล้ๆกันสามต้นเลย
โอ้ กะว่าสิเห็นเป็นสามรากสี่รากจังซั่นล่ะ
คือเฮาเสียนฝั่งนี้
ครับผม
ตัวนี้เฮาก็มาเสียนฝั่งนี้
ครับผม
ประกบกัน
แม่น
โอ้ บาดเฮาก็ใส่อันนี้
ครับ
พัน โอ้ นี่ครับพี่น้อง ของพ่อนี่เฮ็ดได้แค่อาทิตย์บ่พ่อนี่
อุ้ย อาทิตย์กว่าแล้วล่ะอาทิตย์กว่าแล้วล่ะ
โอ้
เดี๋ยว โอ้ แต่ว่าเห็นเนื้อเข้ามาอมแน่แล้ว
คือว่านี่ก็คือได้การ
แต่ผมบ่ทันกล้าเนี่ย ผมต้องเอาเป็นเดือนพุ้นเด้ อย่างบ่มี
ครับ อย่างขี้ไล่ก็
จังสิขอลองเปิดเบิ่ง
เพิ่นเริ่มสิหุ้มหากันแล้ว
ครับผม
ก็คือว่าข้อดีแล้วนี่เนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าคันแม่นโดนก็นี่ก็สิกิ่วนะ
โอ้
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นผ้าไอ้นั่นซื่อดอก เป็นผ้าไอ้ที่เขาห่ออาหารนะ
โอ้
ถึงว่าเนื้อเนี่ยเพิ่นสิ ครับ ถืกแดดขุยเองได้อยู่
โอ้ ตรงนี้ก็คือการนี่เฮาได้มาเฮ็ดสวนนี่ก็ส่ำได้เรียนรู้ไปนำตัวนี้
มาก
เนาะ
ได้เฮ็ดเลยล่ะให้ว่าได้เฮ็ดเลย
โอ้
เฮ็ด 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 ทั้งเฮ็ดทั้งเรียน ให้ว่าซั่นละ
ทดลองเบิ่งทันทีเลย
ครับ
ครับผม สุดยอดแฮงครับพี่น้อง
<laughs>
บาดต้นกล้วยของเฮานี่เด้พ่อ เป็นพันธุ์หยังนี่คือใหญ่คักแท้แท้นี่
กล้วยนี่เป็นกล้วยสลีอ่อง กล้วยห่อข้าวต้ม มันโบราณเฮาเพิ่นเอิ้นกล้วยน้ำว้าบ่
โอ้ กล้วยน้ำว้า
ครับผม ชะนีอ่อง พันธุ์โบราณ
ครับ ได้ใบเพิ่นนำแน่
ใบผมบ่
บ่เน้นเลย
บ่เน้นเลย เพราะว่าเพิ่นสิส่งเหี่ยบ่ได้
โอ้
<laughs> คันเอาใบออกแล้วก็สิส่งเหี่ยบ่ได้ ไปหาเครือนะ
อ๋อ ก็คือตรงนี้ก็คือเฮาเน้นเครืออย่างเดียว
ครับผม ครับผม
ครับผม
บาดนี้เสียดายเพิ่นเด้ ธรรมดาเพิ่นบ่เอาไว้หลายบ่ดิ โอ้ เอาไว้ใส่
ครับ
อาหารมัน ปาดออกอยู่ตัวไหนมันเด้ก็ โอ้ ก็ปาดออกเพื่อว่าสินั่นนะ
โอ้ พ่อ บาดนี้พ่อนี่ต่อระบบน้ำไว้เลยบ่พ่อนี่
ต่อระบบน้ำเลย
โอ้
ยามนาก็พุ้นละ มาจากพุ้นละ พุ้น เพราะว่าทางพุ้นมันสูงกว่า
จากแท็งก์เนาะ พุ้นเลย
จากแท็งก์น้ำโซลาร์เซลล์
โอ้ พุ้นครับพี่น้องครับ ตรงนี้
ปล่อยลงพี้เลย
สวนข้างๆนี่ก็จะมีอีกหนึ่งสวนนะครับเด้อ เดี๋ยวจั่งจะพาย่างไปเบิ่งทางพุ้น แต่ว่าตรงนี้คืออยากมาเบิ่งของ
สวนเดียวกันล่ะ แต่ว่าคนละโซน แต่ฝั่งทาง
แต่ว่าโซนนี้สิมีส่ำเป็นโคกหนองนานะพ่อเนาะ
ครับผม
เฮาเฮ็ดไว้ เพราะว่าตรงนี้คือโครงการพ่อเพิ่นเว้าไว้ตั้งแต่พู้นกับบ่าวนองนะครับเด้อ
ข้าวผมก็มา เฮาก็ได้ใส่ปุ๋ย
โอ้
ยายเพิ่นใส่ปุ๋ยไปได้สองมื้อแล้ว ผมก็มาฆ่าหญ้ามื้อก่อนนี่ แต่ว่ายังลายาฆ่าหญ้าอยู่
ครับ โอ้ โซนทางนี้ก็สิเป็นกล้วยน้ำว้า
แม่น
พันธุ์พื้นบ้านเฮาเลย
แม่น แม่น
ป่าทางนี้เนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าน้ำโซลาร์เซลล์นี่ บัดยามหดทุเรียนนี่ ผมจะสิเอาน้ำสร้างบ่อตื้น
โอ้
หด
ครับ
แต่ว่าคันยามให้ใส่น้ำยามแล้งนี่พุ้น เฮาปล่อยจังพุ้นเลยนะ จังปล่อยน้ำหาเข้าไปยามนานี่กะ
ครับ
เอาลงนาพี้เลย โอ้ ก็ปล่อยมาจากพุ้น มีเฮ็ดเป็นสองวาล์วตัด ตัด ตัด ครับ หัวไว้
เฮาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับผม
ก่อนจะมาเฮ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ โซนทางนี้แค่ 1 ปีเด้อครับเด้อนี่
เบิ่งแมงไม้ แมงมาลีกัดมัน เขาย่างนำบ่ได้ โอ้ เช้า
ตรงนี้ก็คือปัญหาเฮาก็มีอยู่ตัวนี้พ่อ
มี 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 นี่แมงไม้
โอ้ แมงไม้จ๋อ
แมงมาลีที่ไอ้หนวดยาวๆ ไอ้ตัวเหลืองๆ นะ
ครับ ครับ
มันสิมาแหน
โอ้
แหนหัก ต้องเก็บ ครับ ย่างเก็บยามมื้อเช้า มื้อใดฝนตกอากาศมันครึ้มนี่เป็นละ นี่ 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 จักยอดมัน
ครับ
ได้หักออกมื้อวาน
บ้านนี้ต้นทุเรียนเฮาซื้อมาจักบาทพ่อนี่ครับ นี่ทุเรียนเฮา
ทุเรียนตัวนี้ ผมเข้าใจผิดว่าต้นใหญ่แฮงสิดี
โอ้
ความจริงแล้วบ่แม่นเลย
บ่ครับ
นั่นในโตพี่สาวให้โตนั่น มันมีตะกร้าสองอันนั่น ตะกร้าละ 800
ครับ
แล้วก็ม้วนนั่นต้นละ 400 หวานต้นใหญ่อะสิดี
ครับ
ผมซื้อมาน้อยๆ นี่ 160 บาท
บ่ครับ
นี่แถวๆ นี่ แถวนี้อ้อมๆ ไปนี่กับคู่สาฝั่งพุ้น
ถือว่าเพิ่น
ต้นละ 160 อันบ่ทันได้มีงาดอก
บ่ครับ
เป็นกิ่งไอ้นั่นอยู่ ไปๆ มาผัดไปไว ได้ฮากหลายไวกว่า
เดินได้ไวแฮง
เดินได้ไวแฮง เพราะว่าเนื้อเพิ่นดีเด้ ผิวเพิ่นงาม
ครับ ครับ
เห็นบ่ พุ้นเข่งตึงๆ พร้อมจะสิไป
บ้านนี้ดินนี่เด้พ่อ บ้านเฮาเป็นดินจังใดนี่
จากนี่เลย
ขุดจากนี่มาใส่เลย
จากนี่เลย ดินจากนี่เลย <laughs> คูนขึ้นเอง เอาพวกเป็นกอเบ้าเอง
โอ้ ตรงนี้คูน เฮาต้องคูนจังซี่ไปนำบ่
ครับผม
โอ้
ก็นี่แหละ ก็ย้านเพิ่นอยู่ตรงๆ แน่ ก็ย้านเพิ่นโวย ก็เลยว่ากะว่าวางแผนไว้สิเสริมฮากนะ
โอ้
เพิ่นมักให้เด็ดน้ำแน่ เพิ่นว่าซั่น
เฮาก็เลยเอายกคูขึ้น
แม่น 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 ป้องกัน แต่ว่าก็สิค่อยฮูบเขาละ
ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ แต่ว่าที่ก็บ่ถึง พูดเสาไฟฟ้า แต่ว่าก็สาธุบ่มีคนเอาดอก
<laughs>
แต่ว่าแม่นบ่าวนองก็บ่เอาของผมดอก ตัว
บ่ครับ บ่
ผมแอมบ่ฮอดเนาะ เออ
ครับ โอ้ โอ้ ตรงนี้เฮาก็ต่อสายเรียบร้อย เวลานั้นอยากหดน้ำหน้าแล้งสเปิดเลย
อยากหดทุเรียนต้องไปเบิ่งวาล์วน้ำ
โอ้
น้ำตื้น ครับ แต่ว่าคันสิปล่อยน้ำลงนา ลงสา ลงให้เป็ดพี้ก็
ครับ
ต้องโซลาร์เซลล์ปล่อยลงสาไว้
โอ้ มีสองแบบเลย
เฮ็ดเป็นระบบมันไว้
โอ้ เฮาต้องวางแผนไว้นำ ตอนนี้ก็คือหน้าแล้งเนาะ
แม่น แม่นหน้าแล้งเฮาเสีย
ครับ
ลางเทื่อแม่นบ่มีเป็ด บ่ได้เว้าเรื่องเป็ดก็ซ่าง ครับ เฮามีปุ๋ยปลาอย่ามันตายนะเออ
แม่น
ให้ว่าแต่ตา ครับ หารบ่ได้ไปเลี้ยง
ปล่อยลงไป
แม่น
โอ้ เข้าท่าแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ก็คือหม่องนี้เฮาจักไร่ก็พอ เฮามาเฮ็ดหม่องไฮ่นาเฮานี่
รวมทั้งเบิดทั้งกับฝั่งพุ้น ฝั่งของพี่สาวทั้งพุ้นน่ะ ที่ของพี่สาวของพ่อแม่ปันให้เนี่ย รวมทั้งหมดก็สิประมาณรวมหก
โอ้ 6 ไร่
รวม 6 ไร่ แต่ว่าก็สิบ่แม่นดอก ได้ใบมันซื่อ แต่ว่าเบิ่งที่มันแล้วมัน ครับ มันหลายอยู่
โอ้ เฮาก็สิแบ่งทางนี้สาม ทางนั้นสาม
เออ ประมาณนั้น
ครับ นี่นา นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิมีสวน มีเลี้ยงปลา ทุกอย่างนะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็คือขาดบ่ได้
นี่
เขาเฮา
ลอกออกจากนี้ละ
โอ้
ลอกออกจากนี้เพื่อให้เป็นไอ้นั่นซื่อ
โอ้ ตัวนี้ก็ข้างล่างนี่ก็มีข้าวนำตัวนี้
ข้าว ฮุกกะหว่านข้าวอันนี่แหละนี่
ครับ
ฮุกกะหว่านข้าว
สิบ่ได้เลี้ยงปลาในนาข้าวพร้อมหมดเลย
ก็สิประมาณนั้นล่ะ
โอ้ เข้าท่าแฮงครับพี่น้อง การเฮ็ดหยังคือเฮาอันดับแรกต้องวางแผน
วางแผน
ครับผม
คืออยู่โดนแฮงว่าสิเอาไหน ย่านมันบ่ลงโต
โอ้
นี่พยายามเนี่ย นั่นก็สิล้อมฮั้วรอบโลก แล้วก็ให้ประตูเข้าทางเดียว แอมแบบเพิ่นไล่เป็ดขึ้นรถได้นะ แบบลักษณะนะ
ครับ โอ้ ตรงนี้คือเฮาจะเอาเป็ด ครับ แบบไล่ขึ้นเลย
แม่น บ่เกี่ยงเงี้ยนี่ ยามจะปล่อยเล่นน้ำจังเล่น
โอ้ ครับ ก็คือจังเปิดให้เพิ่น แม่น ก็ลงมา
ลงมาก็สิย่างเล่นนำฮ่มไม้นำหมู่นี่แหละก็ซ่างมัน
ครับ
ขาย เอาพ่อครับ หญ้าได้เด้ ตีนเป็ดย่างนำ บ่ครับ เออเด้ ห่วย คันเพิ่นได้ย่างนี่หญ้าบ่ขึ้นพุ้นเด้
ซ้ำกลายเป็นว่า แม่น ได้เป็นแนวบำรุงหญ้าอันนี้ แม่น เฮาเลย
บ่เคลียร์คือไก่เด้
บ่ครับ เหยียบ
ไก่นี่เคลียร์ออกเบิดแล้ว ม้วนเฟืองกบอยู่นี่
เพิ่นนี่แค่เหยียบหญ้าให้เฮาซื่อ
ๆ แม่น
แล้วก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยให้เฮานำอีก โอ้ ดีแฮงเด้อครับ โอ้ เข้าท่าแฮงพี่น้อง
ยามไข่ยามหยังมันไปเบิ่งในของเขานั่น เขาบังคับให้ไข่ในโรงเรือน
โอ้ ครับ
จะว่าเฮ็ดดีไว้ เฮ็ดปล่องขึ้นปล่องลง ลงสาลงบ่อไว้
คือหม่องนี้คือหม่องเล่นของเพิ่น บอก
หม่องเล่นของเพิ่น
ครับ
คันลงพุ้นแล้วก็ลงยากก็มาลงพักนี่ก่อนนี่ล่ะ ก็มีเนินบันได มีสองพักอยู่ในหั่น
ครับผม
มีสองพักในหั่น
มีหม่องเล่นตื้นแล้วก็เลิก
แม่น แม่น แม่น
ครับผม กินอิ่มแล้วก็ขึ้นไปนอนข้างบน
แม่น กลางเว็นนี่ก็บ่ว่าแล้ว แล้วเว็นก็หาแลงขึ้น
ครับ เอาพ่อครับ บาดนี้ก่อนเฮาสิมาวางแผนหม่องนี้ เฮาคิดดนปานใดครับ เฮาจึงมาตัดสินใจเฮ็ดครับ
ห่วย เว้านำว่าสิเฮ็ดนั่น เอื้อยเพิ่นมักมาแต่พุ้น ผมเป็นคนปลูกต้นไม้ คือเคยเว้าให้ฟังนั่นล่ะ
ครับ
บาดนี้ที่มันอยู่ติดกันบาดนี้ เพิ่นก็มีดีอยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็มาคุยกัน
ครับ
ห่วย เพิ่นมักแนวนั้นก็เฮ็ดเพียงจังซี่เพียงล่ะเพิ่น
ครับ
ก็เลยจังได๋
ตัดสินใจ
ตัดสินใจว่าสิเฮ็ด ลงมือ ก็มาวางแผนกันสิเฮ็ดแนวใดแนวใด
ครับ
วางแผนแรกๆนั่นคือกำลังต้นนั่นคือเลี้ยงเป็ดเด้ แต่บ่ทันได้เป็ดพอโตได้ตอนนี้เออ
ครับผม
แต่เป็นแนวอื่นก่อนแล้ว
โอ้ แต่ว่าเฮาคิดไว้ก่อน
เออ คิดไว้ก่อนแล้วให้มีฮ่มพร้าว
ครับ
มีฮ่มไม้ ฮ่มอิหยังประมาณ
ครับ ประมาณนั้น
อย่างนี้ก็ย่างเล่นพุ้นเลย
ครับ
งัวข่อยอ้อมไว้แล้ว ไอ้
ครับ
ตะข่าย ใส่ตะข่ายไว้
สบายเลย
แม่น ใส่ตะข่ายนี่ไว้ มันก็สิออกบ่ได้ดอก
ครับ เอาพ่อครับ บาดนี้เฮาลงทุนตกกับเฮ็ดอันนั้นเบิดเท่าใดครับ เฮาบ่ทันได้รวมสวนฝั่งพุ้น
อ๋อ
เอาแต่หม่องนี้เลยเฉพาะนี่
อยู่นี่บ่แพงเด้ อยู่นี่มันเงินแค่ 16,000
โอ้ 16,000 ก็เฮ็ดได้
แม่น ไอ้มันถอยเทนะลักษณะไอ้แมคโครเขาเฮ็ดให้
โอ้ ครับ
เออ ถอยเท เขาถอยเท
โอ้ แมคโครขุด
ขุดอยู่นี่ เอาลงอยู่นี่ แต่งให้อยู่นี่
โอ้ เออ ก็คือลักษณะนั้น ถอยมาเทของเฮาเลย
ครับ
ครับ เฮาลงทุนทีแรกของเฮา 16,000 แค่นั้น
ครับ แต่ว่าพุ้นแพง ฝั่งพุ้นแพง
โอ้ ฝั่งพุ้นแพงครับพี่น้อง
ฝั่งพุ้นแพง ฝั่งพุ้นมีแต่ซื้อดินใส่เด้ สิเป็นคลองเป็นคลอง
โอ้ ตรงนี้ก็คือถ้าเฮาอยากเฮ็ด ว่าง่ายๆ เนาะ ว่าแบบว่าเฮาอยากทุนหน่อย
ทุนหน่อย
งบหน่อยก็คือเฮ็ดเป็นคันนาหม่องนี้ใหญ่ๆ ไว้
แม่น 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 แม่น
บ้านที่นาเฮาก็บ่เสีย
บ่เสีย บ่เสีย
โอ้ ยังเฮ็ดนาได้เสย แล้วก็ยังมีต้นไม้ได้กินอีก
แม่น กะว่าจั่งซั้น
โอ้ ครับพี่น้อง
ให้มีฮ่ม ดินอยู่นี่บ่ต้องเอาเบ็ดลอกขึ้นมา บ่ต้องเอาออกไปไส
ครับ
มีแต่ซื้อเพิ่มได้ ซื้อถมได้
โอ้ ครับพี่น้องครับ
จั่งซั้น แต่ว่าทุนเฮาหน่อย เฮาก็เลยต้องใช้อยู่นี่
เฮาต้องเฮ็ดส่ำนี้
สิ่งตัวนี้ ตัวที่เฮาขึ้นมาให้มันมีเป็ดมีไก่ ให้มันมี ให้ใช้ประโยชน์เทื่อนึง
ครับ
อย่าให้มันเสียถิ่ม
พี่น้องครับ
คิดว่า
ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ด ว่าอยากเฮ็ดอยู่ อยากย้านเสียพื้นที่นาเนาะ นี่ครับ คือของน้าเพิ่นเฮ็ด หรือว่าของพ่อเฮาเฮ็ดนี่ก็คือ เบิ่งครับ นายังเกี่ยวข้าวดำนาได้คือเก่า
ได้คือเก่า แต่ว่าตอนนี้ข้าวบ่งามซื่อ โอ้ มันหุงกับไม้
คือตรงนี้ก็บานน้ำขึ้นมา อยากเลี้ยงปลาในนาข้าวก็สบายเลย
สบายเลย โอ้ ช่วงนาข้าวมันก็สิเข้าพี้ละ
โอ้
บ่ได้ออกไปไสดอก ผมใส่ท่อใหญ่รัดไว้เบิด
ครับ ถึงเฮาบ่ให้อาหารก็อยู่ได้บานนี่
อยู่ได้ อยู่ได้
เนาะครับพ่อเนาะ
อยู่ได้
โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ
ช่วงนั้นก็เขามากินพี้ติล่ะ กินแมงไม้ในป่าข้าวพี้ติล่ะ
เวลานาเกี่ยวข้าวก็ลงมาหนอง
ลงมาหนอง
โอ้ เข้าท่า
บ่อยากลงสาใหญ่พุ้นก็เล่นอยู่แถวนี้ก่อน
ครับ คือเบิดในนี่ก็หมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง ก็สามารถ
เงินแค่ 16,000 อยู่นี่
ครับ
ค่าเฮ็ดเด้ดิ ค่าเฮ็ด
สร้างอาชีพแล้วก็ความสุขของเฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อันดับแรก
ประมาณนั้น
คือความสุขละมาก่อน
ความสุขละมาก่อน คือตอนนี้อยู่แบบกะว่ามีความสุขอะ
โอ้ ครับผม เบิ่ง เบิ่งครับพี่น้อง ตรงนี้บ้านเฮาอยากปลูกหยังหลายอย่างก็ได้เนาะครับเนาะ
ได้
เบิ่งครับ
คันมันน่ะนำโลด
โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้องเด้อ เบิ่งของพ่อเพิ่นเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่านครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาย่างเลาะชมเบิ่งพื้นที่เลี้ยงปลานี่ครับ ในนาข้าว ตรงนี้ก็เว้าง่ายๆ คือโคกหนองนา แต่ว่าในแบบเว้าง่ายๆ ก็คือของเฮาคิดเองเนาะพ่อเนาะ
คิดเอง คิดเอง คิดเอง
ครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเฮาจะให้มีนา แล้วก็จะมีโคก แล้วก็มีหนองเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
สุดยอดครับพี่น้อง โคกหนองนาแบบในความคิดของเฮา
เอื้อยผมมันเพิ่นคนมักปลูกเด้
โอ้ ครับ
ตอนเพิ่นอยู่นำอันนี้น่ะ ยามเฮ็ดงานน่ะ ลงไปดำไฮ่ดำนานี่ เอื้อยสิพาลงก่อนเลย พาลงก่อน พาเฮ็ดอันนั้น พาเฮ็ดอันนี้ บัดลาวเป็นคนมักเฮ็ด
ครับ ครับ
แต่ว่าลาวก็ไปอยู่พุ้นมันร่วม 20 ปีแล้วบ่
โอ้ ไปอยู่ประเทศนอกบ่
ครับผม แต่ว่าลาวก็เที่ยวมาอยู่ ลาวมีครอบครัวอยู่พุ้นละ
อ๋อ ก็มาให้พ่อนี่เฮ็ดไว้
แม่น แม่น
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองพาพี่น้องมาเล่นนำน้าเพิ่นแล้วก็ได้ความรู้หลายๆ อย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องนะครับเนาะ ก็ขอบคุณน้าหลายๆ ครับที่ให้ชมสวน ขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับ
ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ